สวัสดีค่ะ เด็กๆ วันนี้เจอกันนะคะ วันนี้ครูมิงนะคะ จะนำเรื่องนี้เลยค่ะ การเขียนข้อความโดยใช้ถ้อยคำที่ถูกต้องตามระดับภาษา การเขียนโฆษณานะคะ เด็กๆครูมิงว่าเด็กๆ ต้องเคยได้ยินโฆษณาต่างๆ ดังนั้นเด็กๆ ห้องเราเคยเห็นโฆษณากันแล้ว เดี๋ยวมาลองดูดีว่า ห้องเราเนี่ยเคยได้ยินสิ่งต่างๆ เหล่านี้หรือเปล่า อันแรกเคยไปไหมคะ หิวเมื่อไหร่ก็แวะมา เยี่ยม อันนี้ค่ะ ทุกหยดจ้า คุณภาพจริงๆ อันนี้ค่ะ อันนี้คุณไม่แน่ใจ อ๋ออันนี้มันจะเป็นเบอร์ดี้เนาะ อันนี้ ไม่มี limit
ชีวิตเกินร้อย
เก่งเก่งแต่ว่าเด็กๆนะคะ เคยได้ยินโฆษณาที่เขาเคยโฆษณาต่างๆมาหลายตัวเลยใช่ไหมดังนั้นวันนี้กิจกรรมที่เราจะได้ทำเนี่ยเด็กๆจะได้มีโฆษณา มีสินค้าเป็นของตัวเอง เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเด็กๆจะทำอะไร แต่ก่อนอื่นทุกคนหยิบอาวุธมือถือขึ้นมาค่ะหยิบขึ้นมาหยิบขึ้นมา วันนี้ครูมิ้งมีเกมให้เด็กๆเล่นด้วยค่ะ เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับการเขียนโฆษณานี่แหละ เดี๋ยวเรามาทดสอบความรู้กันว่าเรามีพื้นฐานความรู้เกี่ยวกับการเขียนโฆษณามากน้อยแค่ไหนเนาะ แล้วเดี๋ยววันนี้นะคะครูมิงมีเกมให้เด็กๆเล่นด้วย เป็นเกมที่ครูมิงว่าเด็กๆอาจจะไม่เคยเล่น เป็นเกมใหม่ ๆของเรานะคะ เป็นเกมเกี่ยวกับหลักการเขียนโฆษณา มีคำถามแค่ 5 ข้อ ใครที่ชนะนะคะครูมิงมีบัตรเครดิตให้ด้วย สำหรับในการช้อปปิ้งในช่วงการประมูลสินค้านะคะ ถ้าพร้อมแล้วหยิบอาวุธขึ้นมา ข้อที่ 1 ค่ะ สินค้าที่ไม่มีการโฆษณาจะมีผลตามตัวเลือกใด 4 ข้อจ้ะ สินค้าที่ไม่มีการโฆษณาแน่นอนว่าจะต้องทำไม ไม่มีคนรู้จักเนี่ยใช่ คนรู้จักน้อยแต่ว่าคนไม่รู้จักไม่สนใจเนี่ยเป็นประเด็นที่สำคัญกว่า สมมติว่าคุณมิงจะขายน้ำยาถูพื้นยี่ห้อหนึ่งยี่ห้อสุดถุยอย่างเงี้ยถ้าคุณมิงไม่เคยโฆษณาจะมีใครรู้จักไหม ไม่มีใครรู้จักไม่มีใครสนใจเลยอยู่ดีๆเป็นตาสีตาสาอย่างเงี้ยเดินเข้าไปก็จะไม่รู้ใช่ไหม พร้อมเดี๋ยวเรามาดูข้อ 2คำถามที่ 2 เตรียมตัวค่ะ กดให้ดีกดให้ไว สินค้าใหม่ควรใช้วัตถุประสงค์ในการโฆษณาตามตัวเลือกใด โอ้ถูกหมดเลย เก่งมาก แนะนำสินค้านะคะ คือสำหรับการโฆษณาเนี่ยเราก็ต้องแนะนำว่าสินค้าเราคืออะไร มีดียังไง มีประโยชน์ยังไงนะคะ เด็กๆ เก่งมาก ตกใจแล้วเนี่ยได้เต็มโหสุดยอดอ่ะคำถามข้อที่ 3 ค่ะ ดูสิ เฮ้ยมุกสู่ขีดแล้วเหรอลูก ใครคือคนที่ตอบถูกอะ ใครถูกจริงเหรอเก่งมากอันนี้เพิ่มการใช้ให้บ่อยขึ้นนะคะเขาพูดว่ายิ่งอาบยิ่งผิวสวยเห็นไหมยิ่งอาบเยอะๆยิ่งถูบ่อยๆอาบวันนี้เช้ากลางวันเย็นก่อนนอนยิ่งทำมายิ่งหน้าใสยิ่งผิวสวยเห็นไหม เพิ่มการสับเปลี่ยนนี้ยังไม่ใช่ยังไม่ถูกต้องเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาไม่ได้พูดว่าไปใช้อันนู้นดีกว่าไปใช้อันนี้ดีกว่าเขาไม่ได้พูดแบบนั้นใช่ไหม เดี๋ยวเราดูข้อที่ 4ข้อใดต่อไปนี้กล่าวถูกต้อง ที่สุดด้วยนะ ผิด โฆษณาชวนเชื่อมุ่งให้ผู้บริโภคคล้อยตามสมมติคุณมิงจะบอกว่าเนี่ยคุณมิงนะใช้ครีมอาบน้ำยี่ห้อ อะไรดียี่ห้อออยลี่ละกันคุณมิงทาถูทุกวันเลยเนี่ยมันจะยิ่งสวยผิวดีมากคุณมิงเนี่ยโฆษณาให้พวกหนูเนี่ยคล้อยตามบอกว่าอาบทุกวันนะผิวจะสวยผิวจะเนียนจะนุ่มอย่างเงี้ยเหตุผลเพื่อให้หนูคล้อยตาม ข้อสุดท้ายสาวตื่นเต้นมาก แสดงความดีพิเศษของสิ่งที่โฆษณานะคะมักจะเชื่อให้เห็นว่าโฆษณาชิ้นนี้ดีอย่างไรสิ่งที่พิเศษของสิ่งนี้ทำไมถึงซื้อร้านนี้ทำไมถึงไม่ซื้อร้านอื่นเนาะ อู้ตาย บอสนะคะก็โดนทำลายแล้วนะคะหายปิ้งไปเลย นี่คือเราอัศวินของเรา ทีมที่ได้ที่หนึ่งของเราเหรียญทองที่จะได้บัตรเครดิตมูลค่า unlimited ฉบับนี้จ้ะคือทีมอันนี้ค่ะอุ๋มเฟรมค่ะ เดี๋ยวเรามาดูหลักการเขียนโฆษณากันก่อนค่ะมีทั้งหมด5ข้ออยู่ด้านหลังเสียงดังฟังชัดข้อที่1 มีประโยชน์ 2
มีประโยชน์ กระตุ้นความสนใจ
3
ไม่เกินจริง
4
ภาษาสุภาพ
และสุดท้าย
กระชับ
ถูกต้องหลักการเขียนโฆษณานะคะ5ข้อง่ายๆที่เด็กๆจำเป็นต้องรู้และนำไปใช้ค่ะ5ข้อนี้นะคะเด็กๆจะได้นำไปใช้ในกิจกรรมวันนี้อย่างแรกเลยวันนี้นะคะเด็กๆได้แบ่งกลุ่มละเราจะแบ่งกลุ่มกันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะจากนั้นค่ะ คิด วันนี้เด็กๆจะได้คิดผลิตภัณฑ์นะคะได้เรียนรู้หลักการเขียนโฆษณาและนำมาใช้กับผลิตภัณฑ์ที่เราจะใช้จริงๆแล้วแต่เราเลยจะขายอะไรก็ได้ผลิตภัณฑ์ของเราที่เราอยากคิดชื่ออะไรก็ได้แบบไหนก็ได้ราคาเท่าไหร่ก็ได้ อย่างที่3เราขายค่ะขายหน้าชั้นเรียน เราเอาผลิตภัณฑ์ของเรามาหน้าชั้นเรียนแล้วขายแล้วเราลองดูซิว่าจะมีคนซื้อผลิตภัณฑ์ที่เขาสนใจหรือเปล่านะคะเดี๋ยวคุณมิ้นจะให้เวลาเด็กๆได้ลองคิดผลิตภัณฑ์แล้วก็ลองคุยกันในกลุ่มว่าหนูอยากได้ผลิตภัณฑ์อะไรอยากขายอะไรราคาเท่าไหร่สรรพคุณเป็นยังไงเป็นประเภทอะไรนะคะและเดี๋ยวเราจะนำมาขายหน้าชั้นเรียนกันรับทราบ ทราบเยี่ยมมากอ่ะคุณมิ้นให้เวลา10 นาทีลงมือทำได้เลย สำหรับร้านแรกที่เราจะขายวันนี้นะคะเขามีผลิตภัณฑ์มาขายอ่ะเดี๋ยวเด็กๆดูนะคะว่าเขาขายอะไร
สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมาโฆษณาสินค้านาฬิกา ชื่อผลิตภัณฑ์ Time of Light ประเภทของใช้สรรพคุณบอกเวลาได้ โทรเข้าโทรออก ดูเข็มทิศ และวัดอัตราการเต้นของหัวใจได้ค่ะ ในราคาเพียง 25,000 บาทค่ะ
สโลแกนนะคะ สวยก็หรูดูทันสมัยต้อง Time of Life เท่านั้นค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เยี่ยม เดี๋ยวเรามาดูร้านต่อไปว่าเขาขายอะไรกันดีกว่าร้านนี้คุณมิงอยากซื้อมากเป็นสินค้าที่คุณมิงใช้บ่อยมากอ่ะเดี๋ยวลองมาดูกันนะคะว่าเด็กขายอะไร
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาขายลิปสติกนะคะ ชื่อผลิตภัณฑ์ชื่อมินลิป ประเภทของใช้สรรพคุณก็ติดทนนานเนื้อลิปนุ่มสบายปากนะคะ ราคาแค่ 159 บาทเองนะคะ สโลแกนทาได้ปากไหนก็รอด
โอเค อีกร้านหนึ่งที่เด็กๆคุณมิงเห็นว่าน่าสนใจมากเดี๋ยวเราจะมาลองดูว่าวันนี้เขาจะมีอะไรมาขายนะคะอ่ะลองดู
สวัสดีค่ะ วันนี้ร้านเราจะมาขายเป็นผลิตภัณฑ์วิตามิน Double B นะคะ ประเภทเครื่องดื่มสรรพคุณช่วยให้ผิวพรรณดูเปล่งปลั่งสดใส ราคา 15 บาท สโลแกนช่วยให้ผิวใสยันชาติหน้า
สดใสซาบซ่าทุกครั้งที่ได้ดื่ม
โอเค โอเค
ท้อใจเลย
อ่ะเดี๋ยวลองดูก่อน หลังจากที่เด็กๆนะคะได้ รู้จักการ present รู้จักการเขียนโฆษณาไปแล้วนะคะขออีกครั้งหนึ่งนะคะว่าหลักการเขียนโฆษณา5ข้อคืออะไรบ้าง 1
มีประโยชน์ กระตุ้นความสนใจ ไม่เกินจริง ภาษาสุภาพ กระชับ
โอเคเป็น 5 ข้อนะคะที่ใช้ในการเขียนโฆษณาของเด็กๆนะคะซึ่งวันนี้เด็กๆทำได้ดีมากๆในทุกๆกลุ่มเลยนะคะก่อนจากกันไปวันนี้ครูมิงมีคำคมมาฝากนะคะคำคมของครูมิงนะคะวันนี้ไม่ต้องแคร์ก็ได้เบบี้ไมล์ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะลูกอ่ะ
นักเรียนทำความเคารพ
ขอบคุณค่ะ